ตามธรรมเนียมประเพณีการทำบุญวันเกิดของคนไทยโบราณนั้น นิยมจัดงานใหญ่เมื่อมีอายุครบรอบปีนักษัตร หรือเมื่อเจริญวัยวุฒิขึ้นถึง 50 60 80 และ 90 ปีเป็นต้น พุทธศักราช 2520 ถือเป็นปีอันเป็นมหามงคลยิ่งของคนไทย ด้วยเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 50 พรรษา อีกทั้งยังเป็นปีที่เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นเวลาหมื่นวันเศษ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกอบพระราชพิธีต่างๆ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาเป็นการพิเศษอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกันนั้นได้จัดสร้างเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกโดยด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเครื่องบรมราชภูสิตาภรณ์และฉลองพระองค์ครุยด้านหลังเป็นพระปรมาภิไธยภปร.ใต้พระมหามงกุฎยอดเปล่งรัศมี เพื่อเป็นสิ่งสะท้อนความรู้สึกของพสกนิกรที่ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะเพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกรไทยเป็นอเนกอนันต์มาโดยตลอด